ดวงความรักของคุณวันนี้เป็นยังไงบ้าง ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ แสดงว่านี่คือคำทำนายของคุณ พิมพ์รับคำทำนายได้เลย ถ้าใครคิดว่าไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ดวงความรักของคุณวันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ วันนี้คุณจะได้รับของขวัญของฝากนะคะ คุณมีโอกาสได้ไปงานเลี้ยงฉลองได้งานเลี้ยงสังสรรค์นะคะ ได้ไปกินข้าวกับคนที่คุณรักนะคะ คุณมีโอกาสได้รับข่าวจากทางไกลนะคะ จะได้รับข่าวจากทางไกลนะคะ คนโสดนะคะ ช่วงนี้นะคะจะมีคนชวนไปกินข้าวนะคะ ชวนไปทานข้าวนอกบ้านนะคะ คุณมีโอกาสได้รับของขวัญของฝากได้รับข่าวดีจากทางไกลนะคะสำหรับคนมีคู่แล้วนะคะ ช่วงนี้นะคะ ระวังในเรื่องของอารมณ์และคำพูดระวังมีปัญหาขัดแย้งหรือทะเลาะกันนะคะ ระวังมีปัญหาหรือทะเลาะกันในครอบครัวนะคะ ช่วงนี้อาจจะต้องเหนื่อยหน่อยนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือเลขที่บ้านนะคะ เลขที่บ้านให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้ สีแดง สีเหลือง แล้วก็สีเทาให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ 371 นะคะ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ